สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ พี่น้อง คลิปนี้พ่อกับลูกสิไปรับแม่มนเด้อพี่น้อง จะไปรับแม่มนอยู่ท่าด่าน ในเงี้ยว่าเพิ่นเจ้าหมู่เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นสิมาขึ้นเดียวสองคืนเนี่ยพี่น้องแล้วแต่เพิ่น เฮ็ดใบผ่านแดนมานะ ว่าพาสปอร์ตเพิ่นยังคันได้เด้ เพิ่นเฮ็ดใบผ่านมาชั่วคราว มาเยี่ยมลูกมาเยี่ยมเฮียนเพิ่นล่ะพี่น้องหลายมื้อแล้วเด้ เมื่อกี้เพิ่นโทรมา เพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นออกมาจากเฮียนแล้วเด้เพิ่นบอกว่าข่อยฮอดด่านไทยแล้วเด้อ เอา <laughs> คือคนนึกว่าเพิ่นเว้าเห็นข่อยก็เลยว่านึกว่าเพิ่นสิบ่มาอีหลีความหมายน่ะ ข่อยคิดว่าเพิ่นสิบ่มาอีหลีบัดนี้มันโทรมาว่าฮอดด่านไทยแล้วที่แรกตอนข่อยตัดหญ้าน่ะ มันโทรว่ากันกูสิเมียเด้อเพิ่นว่าข่อยสิเมียเด้อมื้อนี้ว่าซั่น ว่าเราเว้าเราหัวนะข่อยละบ่เสีย นึกว่าเพิ่นเว้าหยอกข่อยเพราะว่าข่อยคิดว่าบัตรเพิ่นคันได้แล้วเด้อ บัดนี้โทรมาฮอดด่านไทยแล้วนั่นนะ ข่อยก็อาบน้ำอาบท่าฟ้าวสิไปรับเพิ่นนะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ช่วยนาน เฮียย่อยเฮียยางคือเอาซอยสิมาขึ้นรถกับน้องมาหน้าฟ้าวไปรับเพิ่นได้เพิ่นบอกมันอยู่ด่านไทยแล้วไปพี่น้องไปรับน้องมนต์นำกัน ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเพชรเด้อกับน้องมาหน้า อันแม่กับลูกเห็นหน้ากันนี่เป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อ เขาได้ยินมันว่ามันเดี๋ยวหมู่มันมาเล่นน้ำบ่ หมู่มันอยากมาเล่นเฮียนเล่นซ่านน้ำ นั่งจอยหั่นล่ะนั่งจอยที่ ไปเก็บผักกระแยงไปหยังกับน้องมนต์น่ะล่ะลงไห้ลงหน้าน้ำกันน่ะ เพิ่นเป็นหมู่สมัยเรียนน้ำกันหมู่คนบ้านเดียวกันเลยนะพี่น้อง มาน้ำกันใหญ่มาน้ำกัน นางจอกเพิ่นก็ได้แฟนแต่เพิ่นมาอยู่บ้านเพราะว่านางจอกเพิ่นมีไห้มีหน้าเนาะ ว่าไว้ง่ายเพิ่นก็สิมี ไห้มีหน้ามีมูลมีหยังเฮ็ดแต่ละเพิ่นก็สิไข่ของเฮาอยู่นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเอาผัวเอาหยังมาได้ลูกได้เต้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากินรับจ้างทั่วไปกินอยู่บ้านนั่นล่ะ เพิ่นบ่ได้ลงออกกรุงเทพบ่ได้มา หาเงินฟังไทยคือน้องมนต์น่ะนะ เพิ่นก็สิสำบายอยู่ วันนี้วันน้องมนต์ได้กลับไปเล่นอยู่บ้านอยู่ซ่อง เพิ่นก็สิไปหากันวันนี้เล่นน้ำกัน วันนี้มาไทยก็อยากมาเบิ่งเฮียนหมู่ล่ะวันนี้เนาะ ก็สิมาคืนนึงนี่แหละพี่น้องแล้วก็สิกลับ เอาไม่ก็สองคืนเนาะ มาชั่วคราวว่าซั่นซะ โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็แดดแห้งๆเด้ มื้อเช้านี่เบิ่งสีครึมๆมาวันนี้ก็แดดแห้ง มื้อเช้าข้อยก็เบิ่งอัน เขาเจ้าเอาของไปแจก คนอยู่ภาคเหนือเนาะ โอ้ยเบิ่งแล้วก็มีความสุขนำนี่แหละน้ำใจคนไทยเฮาเนาะพี่น้อง น้ำใจคนไทยเฮามันยิ่งใหญ่ ผู้คนมีกินมีอยาก ผู้คนมีเหลือ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะ แต่สำหรับผู้บ่มี ก็ได้แต่ส่งกำลังแรงใจให้ทั่วประเทศ ทั่วโลกเฮาพุ่นล่ะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ส่วนผู้เพิ่นเป็นคนมีหรือว่าคนรวยเพิ่นก็ไปแจกของซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อยุบยาอาหารซื้อแนวอยู่แนวกินเครื่องนุ่งห่ม แนวใช้ชีวิตประจำวันไปให้เนาะ ข้อยเห็นเบิ่งคลิปเบิ่งข่าวแล้วข้อยก็ ดีใจภูมิใจพี่น้องดีใจนำคนไทยเฮานี่แหละ คนไทยเราเป็นคนที่มีน้ำใจ รู้จักให้อภัย รู้ผิดรู้ชั่วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องวันนี้ข่อยก็มาฮอดไฟแดงแรกของข่อยแล้ว ไปอันนางน้ำข่อยนี่ก็ยังขั้นในรู้หรอกว่าพอสิพาไปหับแม่นี่ก็ยังขั้นในรู้หรอกเนาะ อ้าว เมื่อกี้นี้แดดเปรี้ยงๆพี่น้อง เมื่อกี้นี้แดดเปรี้ยงๆ วันนี้ฝนมาแล้วพี่น้อง นี่แหละอากาศ พี่น้องเอาก็ได้ ตอนนี้ค่อยเข้ามาถึง จะถึงท่าด่านแล้วครับผม ค่อยก็อยากให้พี่น้องเห็นหนทาง หม่องวงเวียนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ก่อนที่เขาท่าด่านมุกดาหารงามงามพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ถนนนี่แหละที่เขาว่า เขาเจ้าเฮ็ดใหม่โอ้งามหลาย เบิ่งไปนำกันเลยพี่น้อง
เย็น
จ้าจ้า เพิ่นจำได้ว่า สิข้ามลาวอิหยังสินะพี่น้องเพิ่นซี้ไปมันว่าเย็ดเย็ดเพิ่นว่า มาหน้าน้อยเอ้ย จ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป พี่น้องเอา ทางเพิ่นเฮ็ดดีขนาดเลยเด้พี่น้องเอ้ย ส่วนเราก็จะโค้งไปทางนี้ เพราะเราจะไป ด่านสวรรณเขต รอรถก่อน มาเราก็ไปเลย พี่น้องงามเขาบอก ทางสบายบื้อเลยตอนนี้นะ เอ๊ะมานาดีใจ <laughs> มานาคิดว่าจะได้ไปลาวพี่น้องที่แท้มารับแม่ มานาคิดว่าจะได้ไปลาว รถ10 ล้อหลายพี่น้องเอ้ย เจ้าที่ไปส่งสินค้าให้กับ ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้คน มีพี่น้องถามมาว่าจะเขาบอกรถไปลาว รถข่อยมีงวดมันไปว่าไดพี่น้อง มันต้องเป็นรถที่เงินสดนะแต่ว่ารถทางลาวนี่มันมีงวดเพิ่นก็มาได้เด้ มันก็มาแล้วนั่นเด้ แม่มาแล้วนั่นเด้ <laughs> เออ มาเพิ่นได้เพิ่นพี่น้อง จอดแป๊บเดียว
ถึงจังเลย
เออมันเห็นแม่เพิ่นนะ
แต่เด้อคือกูดังเขียวเถอะ
เออ ทาสีวันมูเพิ่นมานำพี่น้อง เออ
โอ้ย
เพิ่นซี่แป๊บแป๊บพี่ได้เพิ่นมา
จื้อ
เออมันเจือเพิ่นว่าเจ้าคนคือว่ามันจะได้ไปลาวแม่นเจ้า <laughs> ไปไป
จังยิ้มเป็ด
ยังคือจ่อย
เขาเอ้ย
กินข้าวกันกับ
ท่านกินข้าวมาแล้วไปจับ
ยัง
ไปกินอยู่งานอันนี้ว่า อยากไปเบิ่งว่า
ผู้ส่งเรือ
เราจังไปนะเมื่อยนะมาอันนั้นมันใน
ใหญ่ใหญ่เลย อลังการมื้อนี้นะเพิ่นสิแข่งเรือค่ะอีหลีมื้อนี้
เงินมามีว่าสันเห็นแม่
เมื่อวาน เออ คาดเข็มขัดยังคาดเข็มขัดยัง
ทำไมผมเพราะหนูทำไมเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้ทำไมไม่อยู่กับแม่แม่
อีพ่อเป็นอยากให้เบิ่งอัน เขากินนวดกันนะแม่ลูก
คือทอดแล้วจังขามมานะ
เออ
ก็ทอดอีหลาแล้ว
มาตอนออกมาคือว่าโทรบอกเขาว่าออกมาแล้ว
เล็บนี่กับบตัดให้ลูก
มันว่อยไกวตัดเลย
มึงแม่ตัดให้
มันเอาไว้แต่อันเนี้ยมันสูนดีกว่ามันก็ไม่คิดไข่เด้
โทษโทษไปโรงเรียนหลักอายหมู่แล้ววะ
โอ้ยเพิ่นกับหัวกันนั่นนี่ล่ะ โอเคพี่น้องไปเอา เออสั่งนะเอาพี่น้องพี่น้องเอาไปเลยครับพ่อเนี่ยเอาจับมาคนละไม้เอา
ด่วน
ฝนมันตกพี่น้องกินยังไงกินแล้วยอเข้า เอา
สบายดี
ห้องทองมันพี่น้อง คนละไม้ไปเลย
แล้วก็กิน
มันได้หมูเพื่อน
กินแบบง่ายๆกินแบบสบายสบาย แล้วก็ยืนกินกันเหยียดคือแก้ว
เออก็อยาก
ดูนะ
มัน ถึงจะ
ใจมันงู
ทำความสะอาด
เก่ามันจมมันละหกมันอะ
เยอะหนึ่งก็ตรงนี้
อยู่กับเด็กน้อย
เออเพื่อนหนูก็ดี
น้องมันเรียนกลัวของมัน เนี่ย เดี๋ยวน้องๆก็จะไปหาแนวกินไหมแล้วกันเนาะ
หนาวคือบ่ตัด บ่ตัดจำๆแน่หนา
กินไปก่อน
ตัด จำ
อันนี้มีปลาคอทั้งเนี่ย
ลาขึ้นมานี่
หมอนนี่ไม่ใช่หมอน
นี่กินอันนี้ก่อน
หนาวไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรก็กินนี่ก่อน
หนาว
โนไม่ใช่ว่ะ
แค่กินข้าวใหญ่เลย
โน
หมอน หมอน
แหวน
หมุน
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 เอา
เพิ่นอยากให้เห็น เหลาให้เพิ่น
ถ้าเมียไปอยู่สองลูกสองพ่อลูกสบายนะ
เนี่ย มันก็เหงาคือเอาเลยจ้ะ
อืม
กดเลยหน่อย
ยามนอนยามมื้อแลงเลย คือหอดเพิ่นด้วยกันแล้วเนาะ
ปากก็อยู่สภาพมันเป็นเหนียว
อืม
เรื่องนี้เกลี้ยงเหลื่อมเบิดกับพื้นมันอ่ะ
อันนี้ก็ทูเด้อใต้อาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ตอนขึ้นแล้วยาแก้แมงมุมมันอ่ะไอ้ก็ในกล้าถู มันซื้อนะมันดีดเอา
อืม ชื่อหยัง
ชื่อฉีดให้แม่มันตายจังกวด
แมน คันได้ถูแล้วมันตาย
ถ้าจะกวดแล้วมันจะแตกใส่ผนัง
มันแตกได้ผนังดำหมด
เออ เรือมันก็งามเนี่ยยาย
เที่ยวนะ
เรือมันก็งามเนี่ยยายมึง
ครับ เอาพี่น้องดูว่ามันเฮียนแล้ว